ชื่อร้านนานากุ้ยช่ายค่ะ
พ่อค้าน่ารักด้วยนะ โอ้แม่ค้าน่ารัก
เนี่ยนั่นสินั่นสิ我都跟你了
อ๋อ
ก็ ยืม5
สวัสดีครับผมเต๋า
นี่ครับคนนะครับนี้ไม่รู้ใครจะพาใครมาเที่ยวนะ
<laughs> ก็คือครั้งแรกใช่ไหมครับจะเป็นยังไงเรามาดูกันครับผม
ดูอะไรวะ
ก็ดูของไงของ
อันนี้แค่6:30นะคนเริ่มมากันเยอะแล้วนะคือมันมีหลายอย่างมากแต่ละที่เขาไม่ค่อยได้แบ่งโซนใช่ป่ะว่าโซนไหนมีของโซนไหนของกินก็คือร้านจะอยู่ค้าๆกัน
แบบว่าเสื้อผ้าของกินจะรวมกันเลย
ใช่ไหมก็คือต้องเดินให้ครบ
ใช่
ถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แต่คนพื้นที่เขาบอกว่าตลาดเป็น
คือเป็นสี่แยก
ตลาดถนนคนเดินอุดรราชธานีครับผม
อุดรธานี
อุดรธานี
เดี๋ยวเราพาไปซอยนี้ก่อน
ครับงั้นเรา
ไปดูว่า
ถนนอธิบดีก่อนเลยครับไปถนนอธิบดีก่อนเลย
อธิบดีไหน
การคลังครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
มึงนี่เสี่ยงอีกแล้วไปดิ
ไปครับผมพาเดินครับ
คือวัฒนธรรมคนที่เนี่ยเหมือนกับเขาจะเดินแบบ ไปทางนี้เข้าใจไหม คือเหมือนกับจะเดินทางนี้เท่านั้นน่ะแล้วก็วนไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็มีบางคนที่เดินย้อนไปเห็นปะ
ครับผม
มันก็จะมีอยู่นะแต่จริงๆแล้วผมว่าคนที่นี่เขาบอกแบบนั้นว่าต้องเดินไป ฝั่งนี้คือเดินตรงไปเท่านั้น
เดินตรงไปอย่างเดียวตามเลนครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม
ก็จะมีของหลากหลายมากมายใช่ไหมมีรองเท้านี่รองเท้ามือสองมีน้ำหอมมีชุดนอน มีกางเกง อันนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องสำอาง
ครับมีเคสโทรศัพท์ด้วยครับ
เครื่องสำอาง อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนี่เสื้อตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ ดูเลยเหรอ
ครับต้นนะครับตั้งเสร็จยังครับผม
ได้แล้วครับ
อ๋อใกล้แล้วอ๋อครับ
ก็ซื้อได้เหมือนเดิม
ตั้งไว้เสร็จก็ซื้อได้นะครับ
อันนี้ตั้งวันไหนบ้างครับ
ตั้งทุกวันครับศุกร์เสาร์ครับ
ศุกร์เสาร์ตั้ง
ตรงนี้เลยทุกอาทิตย์เลย
ไปดูต่อไปดูต่อ
เสื้อผ้ามือสองนะครับ
ไหนร้านเด็ดร้านเด็ดถึงยังอ่ะ
ร้านเด็ดที่ไหนเด็ดวะ
ทุกมาแล้วพี่แต่ขอไม้ที่สุก
อันไหน
มันยังไม่
อันไหนเด็ด
สุกเลยครับ
อันไหนเด็ดอันไหนเด็ดครับอันนี้คืออะไรครับ
เนื้อครับ
อันนี้ครับ
หมู
อ๋อมีสองแบบมีไส้กรอกเนื้อกับไส้กรอกหมูถูกไหมครับ อ๋อ
ขายทุกอย่างครับ
ขายดีทุกอย่างแสดงว่าอร่อยทุกอย่างแล้วอันนั้นคืออะไรครับ คอหมูปิ้งอ๋อแต่เป็นแบบเสียบไม้มาเลย ขายดีทุกอย่างสั่งเลยอร่อยทุกอย่าง อันนี้ต้องเด็ดมากๆ
กระเป๋าพี่พลนี่ใหญ่มาก
รู้ป่ะ เดี๋ยว
เอาไงครับพี่จะ
เอาดิบมาเลย
แล้ว
นี่เนื้อสุกแล้วโอเคมา
ครับ
ร้อน ไม่บอกเลยร้อนเลยพี่
อันนี้หมู
นี่ร้อน
นะครับมันร้อนอยู่นะครับจากเต้าใหม่
เออ โอ้โห
หมูผมมาเนื้อพี่
อ้าวอะไรมึง
ผมไม่กินเนื้อ
มันไม่เกี่ยวอ่ะคือถ้าเกิดแบบว่าให้มึงคุยว่ามึงลองอันเนี้ยมึงไม่ลองอันเนี้ยมึงก็ไม่รู้หรอกว่าไหนอร่อยกว่ากัน
อ๋อ
อันนี้
อร่อยอันนี้คืออะไร
ร้อน อร่อยจริงว่ะเปรี้ยว
ๆเอาเลยพี่
หยิบตังค์จ่ายไปด้วย อันเท่าไหร่ละครับ10 บาทเอง อันละ10 บาท
เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับผม
แต่ว่าร้อนความร้อนมันทำให้แบบอร่อยอ่ะ
เห็นหน้าพี่ผมก็รู้ว่าอร่อยแล้ว
เนื้อจะสีดำๆแบบนี้ใช่ปะ
อร่อยจริง
หมูก็จะสีออกขาวๆหน่อยน้ำตาล ก็ รีบมาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวหมด กี่โมงหมดครับนานไหมพี่ปกติเก็บกี่โมงครับ
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มก็เก็บแล้ว ไทย
ชูชิ ซูชิครับ
กิน
อันยองอาเซโย
มีแบบชิ้นใหญ่ด้วย
ชิ้นใหญ่ด้วย
กินโชว์เลย
ฮะ
กินโชว์คำเดียว
ทำไมอ่ะ
กินโชว์เลยชิ้นใหญ่
ลองไหม
บ้ามันอิ่มไปเลย ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นนี่20พวกนี้15ฝั่งนี้10
เอานี้ให้น้องผมชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้
มีอะไรแนะนำอีก
เนื้อหมูใช่ไหมครับ
เฮ้ยเนื้อวัวใช่ผมลองชิมเอง
ผมไม่กินเนื้อวัวครับผม
อันไหนก็ได้ครับ
เพื่อบริษัท
ใช่
แล้วอะไรอีกครับอ้าวกินแซลมอนปะล่ะเอาปะจบเลยจบแค่นี้นะ
จบแค่นี้ครับผม
จบแค่นี้เลยครับพี่เทน้ำเลย
ทำไมพูดน่ากลัวอย่าจบแค่นี้นะ
จบแค่นี้เลยครับพี่ผมจะกินแล้ว
วาซาบิไหม
ได้หมดเลยครับ
ใส่ข้าวปั้นแล้วใช่ป่ะ
บีบเป็นยาสีฟันเลย
อย่าจริงนะ
อืม
กินกะทิกันเอาเด้อ
อืม อืม
ตายังน้ำลายไหล
ภาษาอีสานพูดว่าเป็นตาแซ่บปะ
เขาไม่ใช้ตะเกียบ ต้องไว้เพื่อบริษัท
เพื่อรายการครับเพื่อรายการของเรา
เนี่ยนั่นสินั่นสิโอ้ต้นกันดีแล้ว
อันยองอาเซโย
เจล
เขาจะซื้อมาครับซื้อนะครับ
มึงลองเลย อร่อย
ดูก่อนขอดูหน่อย
นี่ดู
มาบึกเอกก็จะ อ้วกแล้ว
เขาจะมาขายไหม
อันนี้อร่อยเหรอ
เจ๊ก็บอกให้เขาทำเหมือนยาสีฟัน
acting โคตรเหมือนเลย acting ดี
ของกิน
เหรอ
ผมก็
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น โดนวาซาบิเงยหน้าขึ้นพี่ จริงๆแล้วก็อ๋อ
นี่เหมือนในหนังเลยว่ะฉากเนี้ย
จริง
อ๋อ
เงยหน้ามันจะดีขึ้น
ยืม50
โอ้ย
ยืมจ่ายตังค์
ลองให้จริง
จ่ายให้
อีกคำหนึ่งครับผม
เพื่อบริษัท
เพื่อรายการแล้วบริษัทครับ
เอาอะไรคะ นี่เหรอ ลูกจ๋า60 บาท
นี่บอกรายการพี่เขาสิรายการอะไรโอ้โหไม่ไหวรอเคี้ยวนะครับ
ยืดเลยครับ
30
ถึงพี่
พูดภาษาอังกฤษอีกแล้ว
อะไรนะ
โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้สุดยอดเลยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อยจริงครับ
อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะคะ
อันนี้ให้ชิม
เยอะไปครับ
คนละชิ้นไง
ขอบคุณมาก
คนละชิ้นกินเลยทุกคน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใช่จ้า
คุณให้จ้าคุณพ่อปอ ก่อนนะครับผมพ่อค้าน่ารักด้วยนะ โอ้แม่ค้าน่ารัก
ชื่อร้านนานากุ้ยช่ายค่ะ
มีมาละมีพวงมาลัยด้วย
มีอะไรแนะนำบ้างครับอันนี้
อ๋ออันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูค่ะเป็นเมนูเสริม
เป็นโมโนครับผม
ปกติขายกุ้ยช่ายค่ะ
ปกติขายกุ้ยช่ายวันนี้ไม่ปกติเลยมีน้ำพริกด้วยครับผม
วันนี้ไม่ปกติ
ใช่เพราะฝนตก แม่ค้าขี้เล่นนะเนี่ย
กินเลยกินเลย
กินเลย
เป็นค่าถ่าย
ได้ครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าไปลง YouTube ไม่ได้ยอดเป็นล้านนี่แม่ค้าไม่ได้เงินด้วยนะก็เลยต้องซื้อ
ซื้อครับแม่ค้าซื้อครับเดี๋ยวกลับถ้า ร้านวิวจะกลับมาซื้ออีกครับผม
ลาดเลยเหรอ
พวงมาลัยนี่มาจากอะไรนะครับ
มาจากต้นไม้มาจากต้นไม้
มาจากต้นไม้
คลองลาดนี่
เล่นยันตากล้องเลยพวงมาลัยมาจากอะไรมาจากต้นไม้
เดี๋ยวแม่ค้าตัวคนจริงครับผม
คุณแม่ปั้นครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ปั้นเนาะ
มองกันผ่านเหมือนทอดมันเนาะ
เหมือนทอดมันเหรอครับ
ใช่ครับผม
สมองมึงมีแค่นั้นแหละ
ลองค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
35 บาท
ขายแล้วยอดขายร้านต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมโปรโมทให้มีเบอร์โทร
นี่หน้าร้านนี่
เบอร์โทรด้วย
เฮ้ยผมถามได้หน่อยดิผมถามได้หน่อยได้ไหมครับ
กล้องไม่
อันนี้ถนนคนเดิน
คนเดิน
คนเดินอุดรใช่ไหมเขาเรียกถนนคนเดิน ถนนคนเดินอุดรเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วนางฟ้ามาขายของตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
เพราะว่าเทวดาส่งลงมา
ไปแล้วครับ
ไอ้จ่ายตังค์ก่อน โอ้ เขาเตรียมมุกมาแล้วทีแรกผมจะเล่นเขาไม่ให้ผมเล่น แล้วเดินไปด้วยแล้วเล่นแล้วเขินแล้วเดินไปด้วยครับผม
อร่อยไหมตกลงอร่อยไหม
ครับเดี๋ยวกินคำแรกให้ดูแล้วไปแล้วผู้ดำเนินรายการไปนู่นแล้ว โอเคครับงั้นเดี๋ยวเดินตามก่อนเดี๋ยวผมจะไปชิมข้างหลังครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอร่อยแวะมาเองชื่อฝากร้านด้วยครับฝากร้าน นานากุ้ยช่าย ครับผมเจ้าเก่าตลาดหน้าหม้อเอ้ย บ้านห้วยโอ้โหมันพูดผิดเลย
มีหน้าร้านด้วยอยู่ตรง
ที่เขามีหน้าร้านด้วย
เนี่ยค่ะเพราะว่าจะเป็นอีเวนต์เสริมเฉย
มีหน้าร้านด้วยเหรอ แต่ผมว่าน่ารักนะ
อะไรนะ
เดินไปคิดมุก
กล้องมึงแม่งแพนไม่เคยทัน
บอกว่ามีหน้าร้านใช่ไหม พี่เขาบอกว่าแต่ว่าอะไรวะพี่น่ารักมีน่ารัก
สองไปเลยผมจัดให้ อันนี้หน้าร้านอยู่ตรงแถวๆตลาดเอ้ยไม่ใช่ตั้งยี่สุนใช่ไหม
ไม่เลยญี่ปุ่นแบบ
แต่ว่าน่ารักอยู่ตรงนี้ หน้าร้านอยู่ตรงนู้น
ใช่ก็ได้จะมีปักหมุด
ครับ หน้าร้านอยู่นี้หน้าร้านอยู่นู้นน่ารักอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ หน้าร้านอยู่นู่นน่ารักอยู่นี่
ก็ใช่ไง
เบื่อแล้ว
ขอบคุณครับ
แวะไปได้นะคะ
ครับขอบคุณครับแล้วไม่กินด้วยกันนะ
เดี๋ยวกินก่อนนี่กินก่อน
เดี๋ยวผมชิมแล้วกันนะครับชิมแล้วกันครับแต่แม่ค้าน่ารักจริงครับ
เฮ้ย
พ่อค้าก็หล่อ
พี่นี่มันยังมีแบบเก็บมาพูดอีกเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
ขอกินแบบทอดหน่อย
ยังไม่ทำเขาใส่พวงมาลัยทำไม
มึงมากินตรงมันมืดเยี่ยม
คอนเทนต์
ไม้เดียวเลยนะคะเร็วดูค่ะ
เอาไหนชอบไหนหม้อมาถ่าย
เนี่ยชอบอะไรเล็ก
天真的聲音已在減退，彼此帶着目標相聚。
มึงว่าไงวะกูว่าใจ
เฮ้ยแดงแดงว่าไง
แดงเหี้ยอะไรของมึงนี่มันกูว่าใจมันหนังไต้หวันไม่เข้าใจเหรอวะ
อูมงตะอูมงตะ
แม่งเด็กแนวนั่งขี้
อุ้ยเสียป้า
มันมีเงินดำ เอ้ยแต่มึงอุ่มมุกตาสัตว์อ่ะ จริง
เออว่ะ
แม่งมันเด็กแนวนั่งขี้ดิวะ
ไอ้ใจเหรอวะเพื่อน
นี่มึงซื้อไปเลยอ่ะกูว่านี้ดีกว่าสีเงิน สีเงินอันนี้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 
来忘掉错对，来怀念过去，曾共度患难日子，总有乐趣，不相信会绝望。
เป็นไงบ้างวันนี้ได้อะไรบ้างเต๋า
ก็หลายอย่างเลยครับผม ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับพี่ว่าเรา story ได้อะไรบ้าง
อร่อยทุกอย่าง ดูพี่ได้แค่นี้เอง
กางเกงแว่นพี่ยุผมซื้อ
ไม่ใช่เองชอบด้วยแหละงั้นไม่ซื้อหรอกก็
ใช่เหรอ นึกว่า
ของอร่อยของดีๆที่นี่ก็ เต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะครับ
ลอง
ยังไงก็ฝากเพจ ซาวกูดไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สับตะไคร้ให้ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
ฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวผมขอไปเดินเล่นก่อนยังเดินไม่ทั่วเดินไม่หมดสักทีนะครับไปแล้ว ไปแล้วครับ